รีวิวนะครับผม เด่นเจริญยนต์ออโต้เซอร์วิสครับ คูโบต้า ET95 นะครับผมเครื่องเก็บสีสันใหม่นิ่มๆครับผมโครง ช้างคูณในนามของช้างสยามครับ บีบเลี้ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ปีกผีเสื้อ ล้อเหล็กจังหนาครับผม พร้อมใช้งานครับผม ท่านใดหาใช้งานอยู่ไม่มีผิดหวังครับ ไม่ว่าจะเป็นลากพวงลากพ่วง ไถไร่ไถนา ระบบเบรกดีเดินหน้า2เกียร์ครับถอยหลัง1เกียร์ น้ำมันเครื่องดันดีครับ หม้อน้ำสวย ไม่มีผิดหวังครับ ไฟหน้าติดนะครับผมถังน้ำมันใหม่ E95 นิ่มๆโรเล่ไม่มีแกว่งนะครับอัตราเร่งดี นิ่มๆครับผมสนใจสอบถามได้ครับผมจัดส่งได้ทั่วประเทศครับ อุปกรณ์คาดและผานนะครับผม อุปกรณ์มีแถมให้ มีคาดแล้วก็ผาน เครื่องนิ่มครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เดินหน้า2เกียร์ถอยหลัง1เกียร์ ระบบเบรกดีล้อเหล็กจังหนาครับ ส่งฟรี 50 กิโลแรก นอกนั้นมีค่าจัดส่งนะครับ ส่งทั่วประเทศครับ เก็บเงินปลายทางได้เลย เด่นเจริญยนต์อำเภอดงหลวงครับ จังหวัดมุกดาหาร คลิปนี้ไม่มีผิดหวังครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ